ใหม่ Dutch Mill 4 in 1 สูตรลดน้ำตาลลง 40%
เรายอมให้เขาแบล็กเมลเราฝั่งเดียวไม่ได้เว้ย แล้วยังไงทุกคนก็ต้องมีอดีต แต่แค่ว่า มันต้องมีคน ขุดคุ้ยสักหน่อย
จะเอาอะไร อึกอึกอักอักได้น่ารำคาญ
เจ๊ คือผมอะ
อยากกินก็แค่พูดค่ะ ไม่พูดมันจะรู้ไหมลูก แอบดูอะไรอ่ะ
เปล่าเลยครับ พอดีผมแค่มาลอยเดย์
อยากให้รู้นะว่าคุณแอบวางแผนอะไรไว้อีกอ่ะ
นี่คุณ ไม่ไว้ใจผมอีกเหรอ เมื่อคืนนะผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลย ผมช่วยคุณด้วยซ้ำ
บ่ายนี้มีสัมภาษณ์ ไปเตรียมกล้องด้วย แล้วอย่าให้ฮีทอีกล่ะ
วันนี้มาสัมภาษณ์ใครอะคุณ
คุณไม่อ่านเมลเหรอ งั้นก็โฟกัสกล้อง อย่าให้ฮีทอีกก็แล้วกัน
โอเคเลยคราวนี้กล้องไม่ฮีทแน่ คราวที่แล้วผมมัวแต่สังเกตคุณนี่
มาสังเกตอะไรฉัน
ก็ เวลาคุณตั้งใจทำงานแล้ว มันดูมีเสน่ห์ดีอะ นี่คุณ อยู่กับผมไม่ต้องกอดอกก็ได้ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก
นโยบายผลิตลูกของสาธารณสุขมันสวนทางกับค่าครองชีพในปัจจุบัน ก็เลยจะมาสัมภาษณ์คนภาคอุตสาหกรรมว่าเขาคิดเห็นยังไง คราวหลังเช็คเมลด้วยแล้วกัน
อะไรวะ
ลิฟต์ค้างมั้ง
ฮัลโหลช่วยด้วยครับมีคนติดอยู่ในนี้ครับ
คุณใจเย็นๆหน่อยสิ
ฮัลโหลครับช่วยด้วยครับมีคนติดอยู่ในนี้ครับฮัลโหล
ระบบลิฟต์มีปัญหารอสักครู่นะครับ
หืม เจ๊ อร่อยอ่ะน้ำปลาหวานโคตรอร่อยเลยอ่ะเจ๊เจ๊ทำเองเหรอ
เอ้ยอยู่คนเดียวให้ใครอ่ะ
ทำขายเลย ทำขายเลยอร่อยมากเลยอ่ะคำโคตรนะถึงอะเจ๊ตอนแรกผมกินมะม่วงเปล่าๆคือแบบ เปรี้ยวเกินแต่พอได้น้ำปลาหวานมาแล้วอะ นัวเนียนกลิ้ง
โอ๊ย แต่ละคำที่แกพูดออกมานะผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปเรื่อย ถามจริงเหรอว่าเป็นนักข่าวได้ไงเนี่ยฮะ
เจ๊ก็รู้ว่า ผมมาเป็นนักข่าวเพราะความจำเป็น แล้วเจ๊อะ มาทำงานที่สำนักข่าวนี้ได้ไงอะ
ก็เรียนสายนี้มา ก็มาสมัครงานแนวเนี้ย แปลกไหม อาชีพพวกแกดิแปลก ถามเลยเลยดิ ทำไมแกถึงมาทำงานอะไร แบบนี้วะ
ผมก็แค่หาเงินนะเจ๊ ใครจ้างผมมาทำอะไร ผมก็ทำหมดอะ แต่ว่าอย่างของพี่ซันอะ คนนั้นอะ specialist ของจริง
แล้ว ทำไมซันถึงมาทำงานอะไรแบบนี้อะ
เรายังแก้ไขกันอยู่นะครับ รออีกครู่เดียวนะครับ
แต่ก็นานแล้วนะคะตั้งแต่ที่แจ้งไปอะ ไวๆหน่อยค่ะมีธุระ น่าเบื่อ ทำงานเป็นภาษาอะไรไม่ นี่คุณหายใจเบาๆหน่อยอากาศมีจำกัด คุณ ใจเย็นๆ ตั้งสติ ตั้งสติไว้ก่อนนะ ใจเย็นๆ
ทำไมซันถึงมาทำงานอะไรแบบนี้อะ
คือพี่ซันเขาเกิดมาด้วยความไม่ตั้งใจอะแล้วถ้าพี่จีบทั้ง5บุคลิกของสายรุ้งได้แล้วอะแล้วไงต่ออะเราหยุดตอนนี้ดีไหมวะพี่ซัน?